สวัสดีครับ มื้อนี้ก็วันที่ สิบสาม ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผม ก็สิเป็นวันครบรอบสวรรคตครับ นะผมอยู่พาไปอัปเดตเบิ่งน้ำซีครับผม <coughs> พาอัปเดตน้ำซีว่าน้ำซีมันหน่อยมันหลายลำแบบเฮ้ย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 กระทึกบ่นี่
เมื่อวานนี่เสาโยกนี่ไปห้วยบ่มีอยากโตบ่ทันได้ได้อยากโตนะลูก
ไหนวะแม่ผมเบิ่งนะ มันบ่
เออมันบ่ได้อยากโต
โอ้รู้เรื่องเลยบ่ได้เรื่องเลยบ่ได้
บ่ได้เลี้ยง
อันรถคันนี้ผู้ใดขับกันแรงให้กันเด้อ
บ่เห็นมันแล่นเข้ามานี่
อืมคันนั้น
แดดออกก่อน
ตั้งแต่มายกนั่นมันมันน้ำปลาสบทงน่ะถือแค่ละสิบโตห้าโตก็มีโซอ่อน
โอ้มายกซุมือเด้
แม่มาเสมอวันก็ได้ไปสามหนึ่งนี่แหละ
อืม ไปผมพาไปเบิ่งครับพี่น้องครับ
มือได้หลายอยู่
เพิ่นก็
มือบ้านถือกระโตเลย
นี่ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับบรรยากาศก็ <laughs> เฮ้ยต้นมะเงาะมะเงาะแลนเบิ่งดูป่าเงี้ยบ่เงี้ยครับเบิ่งข่าวเบ็ด <laughs> เบิ่งเสือกเบ็ดมาสิ <laughs> เสือกเบ็ดเลยล่ะอ่าพี่น้องทั้งปาดป่าบนนี่ป่าเมียบุระพี่น้องทั้งอันขอนแก่นสารคามก็ตอนนี้ก็ลดลงไปประมาณสี่ สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
โอ้น่ะหางขึ้นตรงนู้นน่ะ
เนียนปลาขึ้นอีปลาบึกโอ้พี่น้องปลาบึกขึ้นเมื่อกี้เนี่ยโอ้ถ่ายพอทันไหมโอ้ผู้ใดมีปืนมาจอบยิงอะเนี่ยแต่เพิ่นมานั่งจอบอยู่นี่เพิ่นก็บ่ทันได้ยิงอยู่
แม่อยู่นี่ก็สิยิงตายซะเลย หยุดอย่าปีนหยุดนะนะอันตราย
ฟังปุ่นมันก็ยกสะดุ้งครับน้ำก็ไหลไหลคือเก่าละบ่ทันแห้งอยู่น้ำก็ไหลคือเก่าบ่ทันแห้งป่าโยแล้วก็อันนี้เจ้าของเจ้าของสะพานนี่ครับเนี่ยเจ้าของสะพานเสื้อสีน้ำเงินนะครับโอ้ยนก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  ปีนี้ครับเกิดขึ้นมาผมคือเพิ่งเคยเห็นครับเพียแม่น้ำไหมน้ำเพียงเห็นไหม เพียงหัวเข่าเห็นไหมอยู่นี่ หูนี่ก็น้ำมันเฟียดอยู่ ตะ กระโดดลงไปแล้ว กระโดดลงไป ทำไมอ่ะ แบบ บรรยากาศก็ดี พี่น้องสารคามบ้านจังหวัดใดก็มีซีก็ ดูแลเจ้าของน้ำครับผม วิกฤตคือกันเบิด ทุก จังหวัดละบ้านนี่ก็น้ำติดซีซีติดบ้าน
เมื่อคืนเห็นสะพานด้วย อยู่ใน ยูทูบ เห็นสะพานที่นี่แหละ
งอนยูทูบพ่อปืนไหม โอ้สุดยอดเลย มึงหูหูมันคือออกมั้งสิเนี่ย ตัดทิมบ่ <laughs> ครับ อัปเดตครับ นี่เพิ่นยกสะดุ้งยกสะดุ้งสะดุ้งเพิ่นก็บ่ถือดอกสะดุ้งฟังเพิ่นมันก็เว้ากันสะดุ้งฟังนี่ก็บ่เป็นตาถึก ครับ บ้านผมก็กลุ่มเยาวชนบ้านหนองแหนครับ อันนี้เยาวชนนั่นนะ อันนี้เยาวชนครับ <laughs> โอ้ยป่าบ่อนพี่น้องโอ้ คือบ่อนใกล้แท้ อืมครับ ได้อยู่ครับ <laughs>
มันบ่มันบ่นั่น เขาเป็นแบบนี้ เขาไล่ออกแล้วก็ไปล่าตามคน
ครับ หน่อไม้ก็ยาวยาวพี่น้องเนาะ
เกินไป
หน่อไม้งามหน่อไม้งาม
เขาจ้องไปดูเรื่อง
เพิ่นเว้าอีหยังวะเนี่ยผมก็บ่รู้คือกันครับ บ้านฟังนี่เว้าอีกภาษาหนึ่งบ้านฟังนั้นเว้าอีกภาษาหนึ่ง <laughs> โอ้เอาเขาแล้วเขาแล้ว โอ้ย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 โอ้
โอ้
เขา
เอาลงมาทีนี้เนาะ ม่วน
น้ำมันบ่ไหล
บ่ทันใจวะ
น้ำมันบ่ไหลแห้งแห้งมันออกทันน้ำมันไหลแห้งที่กิ้ว
ใช่บ้านเองนะ แล้วพอแนมปลาก็แกน่ะพวกจ๋าก็แบบเนี้ยเจ้าของร้านนะคนน่ะ
กิ้วมาล้อถามน้ำมันบ่ไหล
แล้วมันรถน่ารักเดินไปไหนเรียนไปเมื่อกี้รถทั้งขาว
แต่คิดจะรอให้ผู้ใดก็
เขา
แม่นแล้วเนาะคนคนขึ้นอยู่กัน
ที่
ดี
กูยายเละก็โดนจับไปนะกลางคืนนั่นน่ะไปนะ
ไปน้าดีแล้วอยากจะ ไปพุ่นเถอะ
ปูดาวกูยายเละแต่ว่ากูยาย
ไปตัดเนี่ย
กูให้บอกใช้ไปเบิ่งมัน
เละแบบโดนแก
ไม่งี้นั่นเราเอาสะดุ้งเอ็นมายกแล้วได้ป่าซิวอ่าวไหม
ดี
ผู้ใด
นี่ได้ป่าซิวอ่าวไหม
เจสมเพียร
เอ้ยมันป่าซิวอ่าวทำแบบนี้แต่ตัว
เคินว่าปลาขาวแปบ
เออ
เออ ปล่อยปลาปล่อยปลา
นี่ดิซื้อย่ายเนี่ย
ปลาซิว
โอ้ ไม่ได้เขาหยิบอยู่
เด็กคนละโต
เค็มเค็มก็ได้ดอก
ได้แล้วเถอะ
เมื่อกี้มันร้อยน่ะนะเจ้าของยึดแห้งมันก็ออกอยู่ตัว
เอาบ่รู้แล้วบ่รู้วิธีโคตรแนวนี่เนาะ
เจ้าหัวตะมาเสีย
มาถามเสียง
เขาเขาแล้วเขาแล้วเขาแล้วบอกเฮ้ย
ออก
นี่นี่นี่มันบ่อนใส่ได้นี่
เอาไปรวยมึงหมานกูบ่หมาน
เดี๋ยวมันไปมันแล้วเอา
บ่แม่นเซียนป่า
ไปแล้วน้ำมันบ่ไหลมันไปบ่ไหวถ้าน้ำมันไหลมัน
เขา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 
เข่าอยู่ได้นี่
มันสิร้อยท่าน้ำอยู่ทำให้น้ำไหลน้ำมันบ่ไหล
น่ะมันอยู่เลย
อืมมันอยู่กันอยู่น้ำทั้งค่อยถ้าน้ำอยู่
เอาขึ้นนานมาเถอะนอนนี่
วันที่สิบสี่สิบวันที่สิบสี่กับวันที่ฮอดวันที่สิบหกก็ หนักก้อนดีแคชชั่นอีก
มามา
ครับ
เอาก็พากันสวดมนต์ที่ล่ะนายกเราผู้ขอสวดมนต์
มาโลด
<laughs> โอ้โห